และนี่แหละครับคือไฟสตูดิโอตัวใหม่เป็นไฟสตูดิโอที่มีขนาดเล็กแถมยังเปลี่ยนค่าอุณหภูมิของแสงได้ด้วยตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน จนไปถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีไฟสตูดิโอตัวใหม่ของทาง Nanlite นะครับ เป็นไฟสตูดิโอที่มีขนาดเล็กแบบพกพาเลย ตัวนี้ครับ Forza หกสิบ บี เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการ unbox กันว่าในชุดนี้มีอะไรมาให้ดูบ้างนะครับ แล้วก็ใช้งานเบื้องต้นให้ดูกันนะครับ ในกล่องนี้นะครับก็จะเป็นกล่องสีน้ำตาลแบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวกระเป๋านะครับ เป็นกระเป๋าใส่ไฟขนาดเล็ก นี่เลยครับแบบนี้เป็นกระเป๋าหูหิ้วก็ได้ หรือว่าจะเป็นกระเป๋าแบบสะพายข้างก็ได้นะครับ ในตัวกระเป๋านะครับก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเป็นสีเทา แล้วก็ตัวซิปเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับ เป็นสีประจำแบรนด์ Nanlite ด้านบนยังคงเหมือนเดิมก็คือมีเป็นสายยางยืดแบบตีนตุ๊กแกนะครับ เอาไว้ล็อกขาไฟหรือว่าโดมขนาดเล็กต่างๆได้เลยนะครับ เรามาดูด้านในกัน พอเราเปิดมานะครับ ช่องด้านบนสุดเนี่ยจะมีซิป เขาจะแถมสายที่เราสามารถที่จะ สะพายไหล่ได้นี่ครับเราก็ติดไว้ที่ด้านข้างได้เลย มีสายมาให้นะครับ สายก็จะเป็นโทนสีเดียวกันคือสีเทานะครับ ด้านบนก็จะมีช่องเอาไว้ใส่พวกรีโมทอะไรต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป ตัวนี้นะครับจะเป็น reflector จะช่วยเพิ่มกำลังแสงของไฟให้เราได้นะครับ ก็เพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะนี่ reflector ที่เป็นขนาดเล็กแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะควบคุมทิศทางของแสง แล้วก็เพิ่มกำลังไฟให้มันเยอะขึ้น ใส่ตัว reflector ตัวนี้เข้าไปได้ แล้วก็จะมีพวกสายเสียบไฟบ้านแบบนี้มาให้นะครับ เอาไว้ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์นี่ครับ เป็นแบบนี้มาให้ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ไฟได้เลย แล้วก็มีสายพวกสายสลิงเอาไว้ห้อยกับขาไฟได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเคสเอาไว้ใส่ตัวอะแดปเตอร์แบบนี้เราสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวไฟ Forza หกสิบ บี นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่าไฟ Forza หกสิบ บี เนี่ยมีขนาดเล็กมากๆเลย แล้วก็สำหรับใครที่มี Forza หกสิบ ตัวแรกอยู่แล้วนะครับ ตัวนั้นน่ะไม่สามารถเปลี่ยนค่าอุณหภูมิของแสงได้นี่ ลักษณะเขาจะเหมือนกันเลยนะรูปทรงทุกอย่างเหมือนกันเลยขนาด แปดร้อย กรัมเท่ากันนะครับสำหรับตัว หกสิบ แล้วก็ หกสิบ บี แต่ว่าสังเกตดูดีๆที่ด้านบนตรงนี้มันจะมีสกรีนมาเป็นสีเหลืองๆนะครับ ก็ดูข้อแตกต่างตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ตัวเนี้ยด้านข้างที่เขาสกรีนมานะครับ คือมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เป็นชื่อสกรีนคำว่า Nanlite นะครับ แล้วก็ Forza หกสิบ บี เป็น Bi Color นะครับ ส่วนด้านข้างทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นลายแบบ Kevlar นะครับ ด้านบนกับด้านล่างนะครับ มีรูรวงผึ้งเอาไว้ระบายอากาศนะ ในนี้จะมีพัดลมด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับพัดลมเนี่ยมีความดังอยู่แค่ ยี่สิบ เดซิเบลเอง ถือว่าเป็นพัดลมที่เงียบมากๆ ต้องบอกก่อนว่าตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ยาวนานถึง หกหมื่น ชั่วโมงนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็ตัวนี้จะมี arm นะครับ ล็อกขาไฟต่างๆ หรือว่าแขวนเพดานแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถที่จะหมุนได้ สามร้อยสามสิบ องศานะครับ ส่วนตัวด้านหลังนะครับ ก็จะมีหน้าจอ โอ แอล อี ดี นะครับ ถึงว่าจะเป็นที่กลางแจ้งเนี่ย เราก็สามารถที่จะเห็นค่าแล้วก็ปรับค่าต่างๆ ได้แบบง่ายมากๆเลย แล้วก็จะมีปุ่ม control สองปุ่ม ก็จะเป็นปุ่มปรับลดเพิ่มแสงนะครับ แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนค่าเคลวินต่างๆมีสวิตช์เปิดปิดตรงนี้นะครับ ส่วนตัวด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นดวงไฟของ แอล อี ดี เวลาเราซื้อมาเนี่ย มันก็จะมีตัว Protect แอล อี ดี อยู่ เป็นสีขาวขุ่นตรงนี้ เราสามารถที่จะถอดออกได้นะครับ พอเราถอดออกมาเนี่ย เราก็จะเจอกับตัวไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ด้านในนะครับ Forza หกสิบ บี ตัวนี้นะครับ ราคาเนี่ยจะแพงกว่าตัว หกสิบ ธรรมดานิดนึงนะครับ ตัว Forza หกสิบ ตัวแรกนะครับ ตัวธรรมดานะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าตัว หกสิบ บี ตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย บาท ตัวเลขมันจะกลับกันนิดเดียวเองนะครับ มันจะแพงกว่ากันนิดนึง แต่ใครที่ถ่าย product ต่างๆนะครับ แล้วต้องการที่จะเปลี่ยนอุณหภูมิของแสงไฟนะครับ เพื่อให้งานเราดูมีมิติแล้วก็อารมณ์เยอะขึ้นนะ เราก็ใช้ไฟตัว หกสิบ บี เนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนค่าเคลวินได้ เปลี่ยนได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน จนไปถึง หกพันห้าร้อย เคลวิน นะครับ ตัวนี้กำลังไฟก็ตามชื่อเขาเลยคือ หกสิบ วัตต์ แต่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้จะไม่แรงเท่าตัว หกสิบ ธรรมดานะครับ เพราะว่าไฟที่สามารถเปลี่ยนค่าเคลวินได้เนี่ย มันต้องมี แอล อี ดี ที่มีสองสีนะครับ เวลามันเปลี่ยนค่าเคลวินเขาก็จะผสมสีกัน เพราะฉะนั้นไฟที่ได้จากตัว Forza หกสิบ บี เนี่ยต้องเบากว่าตัว หกสิบ ธรรมดาอยู่แล้วครับ ข้อจำกัดของไฟที่สามารถเปลี่ยนค่าเคลวินได้ก็คือความสว่างที่ได้นะครับ จะ drop ลงนิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับแน่นอนเลยว่าเขายังมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ใส่มาให้เหมือนเดิมนะครับ สิบสอง แบบก็จะเป็นเอฟเฟกต์หลักๆที่เราใช้กันนะครับ ก็พวกฟ้าผ่าไฟเสียพลุ firework ต่างๆนะครับ มีมาให้ถึง สิบสอง แบบ และนี่นะครับคือสเปคทั้งหมดเลยของตัว Forza หกสิบ บี ตัวนี้นะครับ โอเคครับ คราวนี้เราจะมาลองติดตั้งกันดูนะครับ ตัวขาไฟที่เราจะใช้เนี่ย เราจะใช้ตัวเล็กก็ได้ หรือว่าตัวใหญ่ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่โดมเนี่ย เราใช้ขาเล็กๆก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวไฟเนี่ยเขาแค่ แปดร้อย กรัมมันเบามากอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับฝ่ามือเนี่ยคือเล็กมากเลย ถ้าเทียบกับอะแดปเตอร์ของตัวเขาเองเนี่ยพอๆกันเลยนะครับ เราก็ติดเข้าไปที่ขาปกติได้เลย อีกอย่างหนึ่งคือตัวด้านล่างตรงนี้เขาจะมีพอร์ต ยู เอส บี ด้วยนะครับ ตรงนี้เอาไว้ใส่อัพเฟิร์มแวร์ต่างๆของตัวไฟนะครับ ตัวนี้ก็สามารถที่จะอัพเฟิร์มแวร์ได้นะ แล้วก็เราก็ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจะปรับหามุมองศา อ่า เดี๋ยวเราจะใส่ตัว reflector ไปก่อนนะ ปึ้ง แบบนี้ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาตรงนี้นะครับ เราก็ เสียบพอร์ต ดี ซี เข้าไปเลย ตรงนี้ที่ด้านหลังตัวไฟนะครับ แล้วก็อันนี้เขาจะมีสายสลิงมาให้ ตรงนี้ไม่ใช่เชือกไม่ใช่ด้ายนะครับ มันจะเป็นสายสลิงถือว่าแน่นหนาแล้วก็เหนียวมากๆเลย รับรองไม่ขาดแน่ แล้วก็ตัวปลั๊กไฟบ้านนะ เราก็เอามาเสียบที่อะแดปเตอร์ได้เลยครับ แล้วก็ไปเสียบที่ปลั๊กไฟบ้านจบขั้นตอนการติดตั้งครับแน่นอนครับว่าตัวไฟ Forza ตระกูล Forza หกสิบ เนี่ยเมาส์ที่ติดมากับตัวไฟนะครับ มันยังคงเป็นเมาส์ชนิดแบบเมาส์เล็กอยู่นะครับ ยังไม่ใช่เมาส์ Bowens ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเปลี่ยนตัวไฟตรงนี้นะครับ ไปใช้โดมที่เป็นเมาส์ Bowens แน่นอนเราต้องซื้อตัวแปลงนะครับ จากเมาส์เล็กเป็นเมาส์ Bowens แบบนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกโดม หกสิบ นะครับ ใช้กับโดม หกสิบ เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเมาส์สำหรับตัวไฟ Forza หกสิบ อยู่แล้วนะครับ มันก็จะเมาส์เล็กๆแบบนี้ ตัวนี้เป็นเมาส์ชนิดเดียวกับไฟ Forza หกสิบ ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น หกสิบ บี ก็คือเมาส์เล็กเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นเมาส์แบบ Bowens สมมุติว่าเรามีโดมที่เป็นตูดเมาส์แบบ Bowens เมาส์อยู่นะครับ แล้วเราต้องการจะใส่แน่นอนเลยครับ เราต้องมีตัวนี้ แปลงตัวเมาส์ตรงนี้นะครับ เพื่อใส่โดมที่เป็น Bowens เมาส์นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลยครับว่าเราจะใส่โดมที่มันเป็น Bowens เมาส์ไม่ได้ แค่นี้เราก็ใส่เข้าไปได้แล้วครับ ที่มันเป็น Bowens เมาส์เดี๋ยวเราจะลองเปิดไฟ Forza หกสิบ บี นะครับ โดยเปลี่ยนค่าเควินสามค่านะครับ ก็คือ สองพันเจ็ดร้อย แสงสีส้มนะครับ แล้วก็ สี่พันห้าร้อย นะครับ เป็นระดับกลางๆ แล้วก็ หกพันห้าร้อย เนี่ยก็จะเป็นแสงสีขาวไปเลย จะลอง สาม ระดับนี้นะครับ ดูซิว่าผ่าน soft เนี่ยในแต่ละค่าอุณหภูมิแสงนะครับ ต้องใช้กำลังไฟเท่าไหร่ถึงจะได้นะครับ ตัวกล้องของผมก็จะ fix ไว้เหมือนเดิมก็คือเป็น จี เอส ไฟว์ เอฟ สองจุดแปด Speed Shutter อยู่ที่ หนึ่งทับหกสิบ นะครับ ถ่ายอยู่ที่ สามสิบ frame rate นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราจะลองเริ่มที่ หกพันห้าร้อย เควินดูนะครับ ว่ากำลังไฟที่ผ่านตัว softbox นะครับ ระยะห่างตอนนี้ก็ประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดไฟหลักนะครับ อ่าอันนี้ผมปิดไฟหลักเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของไฟก็ตั้งเควินไว้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย เควินนะครับ เป็นแสงแบบนี้ แสงที่ออกมาผ่านตัว soft หกสิบ เซนเนี่ย ค่อนข้างที่จะนุ่มละมุนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มดู อ่า อันนี้คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ ก็จะสว่างเวอร์มากๆเลย ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น สี่พันห้าร้อย เควินนะครับ ดูว่ากำลังไฟเนี่ยมันจะลดลงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เปลี่ยนเป็น สี่พันห้าร้อย เควินนะครับ อ่ะ อันนี้คือ สี่พันห้าร้อย เควินนะครับ แสงที่ได้เนี่ยก็จะอมเหลืองๆนิดนึงและประมาณนี้ แต่ว่าสังเกตได้เลยนะครับ ว่าถ้าเกิดเราปรับลดจาก หกพันห้าร้อย เควินนะครับ ปรับลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยจนไปถึง สองพันเจ็ดร้อย เควิน แสงที่ได้เนี่ยเป็นแสงสีส้ม แล้วก็แสงที่ส่องมาเนี่ยมันจะ drop ลงนะครับอืมอันนี้คือ สี่พันห้าร้อย เควิน เปิดที่ ยี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไปที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคครับ อันนี้ก็คือแสงที่ได้จากตัวไฟ Forza หกสิบ บี นะครับ ผ่าน soft หกสิบ เซนติเมตรนะครับ เปิดไฟอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะแรงกว่าตอนที่ผมใช้ค่าเคลวินอยู่ที่ หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้กำลังพอดีเลย แล้วก็ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปที่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินนะครับ เป็นแสงสีเหลืองเลยนะก็ปรับไปที่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน เห็นไหมแสงเหลืองเลย แล้วก็เปิดอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้คือแสงที่ได้นะครับ จากตัวไฟ หกสิบ บี เปิดอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวิน นะครับ ผ่านตัว soft หกสิบ เซนติเมตร ระยะห่างเนี่ยประมาณ หนึ่ง เมตรนะครับ กำลังไฟอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไปที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้คือแสงที่ได้นะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แสงที่ได้ก็จะประมาณนี้เลยนะ ต่อไปนะครับเรามาดูปุ่มต่างๆนะครับที่อยู่ในตัว Forza หกสิบ บี ตัวนี้นะครับว่าเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้เราบ้างนะครับ ปุ่ม control ตรงนี้นะครับก็จะมีแค่สองปุ่มซ้ายขวานะครับ ตัวด้านล่างเนี่ยจะมีสวิตช์ปิดเปิดอยู่นะครับ เราแค่ทำการเปิดขึ้นมาแบบนี้ครับ ไฟสถานะก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ โอเค มาดูที่ตัวหน้าจอ โอ แอล อี ดี กันก่อนนะครับ ก็ตัวบนสุดเลยตัวแรกเลยนะครับ ที่เห็นเป็นตัวเลขใหญ่ๆตรงนี้ก็จะบอกความแรงของไฟนะครับ เปอร์เซ็นต์ของไฟ เราสามารถที่จะปรับลดเพิ่มแสงของตัว Forza หกสิบ บี นะครับ ได้ตั้งแต่ ศูนย์ นะครับ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ตัวนี้สามารถที่จะปรับไฟได้แบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลอง dim ไฟไปที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ให้ดูครับ เห็นไหมว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ไฟติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะหันมาให้ดู อ่าอันนี้คือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมานะครับก็จะมีตัวเลขบอกค่าเคลวินของตัว หกสิบ บี ตัวนี้นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นเมนูแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ แล้วก็ถ้าเกิดเรากดคลิกเข้าไปทีหนึ่ง สังเกตที่แถบทึบสีขาวตรงนี้นะครับ มันจะย้ายมาอยู่ที่เคลวินนะครับ เราก็แค่ปรับหมุนตรงนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนค่าเคลวินได้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้ตั้งแต่ สองพันเจ็ดร้อย เคลวินจนไปถึง หกพันห้าร้อย เคลวินนะครับ ก็จะเป็นแสงสีส้มแล้วก็แสงสีขาวนะครับ ปรับความแรงไฟนะครับ เราก็แค่กดคลิกไปอีกทีหนึ่งแล้วก็ปรับลดเพิ่มแสงได้เลยตรงนี้นะ กดคลิกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนค่าเคลวินได้เลยเราสามารถเปลี่ยน Mood and Tone ของงานวิดีโอเราได้เลยนะครับ แสงส้มแสงขาวนะ ต่อมาครับที่ปุ่ม control ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเรากดคลิกไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเลื่อนลงมาที่เมนูต่างๆนะครับเรามาดูที่ตัวแรกก็คือตัว เอฟเฟกต์ อย่างที่บอกครับว่าตัวนี้เขามีเอฟเฟกต์มาให้ถึง สิบสอง เอฟเฟกต์นะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนค่าเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยหมุน dial ด้านขวาได้เลยครับ ที่เป็นปุ่มสีดำล้วนตรงนี้นะครับ เราก็แค่หมุนก็จะมีมาให้ถึง สิบสอง แบบนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้งานของเราเนี่ยมันดูแปลกใหม่แปลกตาขึ้นมานะครับ แล้วถ้าเกิดเราจะปิดเอฟเฟกต์นะครับ เราก็แค่หมุน dial ด้านขวาเนี่ยให้มาอยู่ที่ off นะครับ แค่นี้ก็จะเป็นไฟแบบธรรมดาแล้วครับ แล้วกดคลิกไปอีกทีนึงครับ ตัวนี้สามารถที่จะสั่งเปิดปิดพัดลมระบายความร้อนได้นะครับ ตัวพัดลมเนี่ยก็จะอยู่ในนี้นะ อย่างที่เห็นอยู่ว่าเขาหมุนอยู่นะครับ แต่เสียงของเขาเนี่ยเบามากๆแค่ ยี่สิบ เดซิเบลเอง แล้วตัวด้านบนนะครับก็จะมีแผ่นซิงค์เพื่อเก็บความร้อน แล้วพัดลมเนี่ยจะเป่าความร้อนออกไปนะครับทำให้ตัวไฟของเราเนี่ยไม่ร้อนมาก คลิกไปอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ Channel นะครับ เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับรีโมทของ Nanlite ได้นะครับ ถ้าเกิดมีคนที่ใช้ Channel นี้อยู่เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อหลบหลีก Channel ไม่ให้ไปชนกับของคนอื่นนะครับ เพื่อการสั่งงานที่เสถียรและแม่นยำมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัวไฟ Nanlite นะครับ Forza ทุกตัวเนี่ยสามารถที่จะควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้ แต่ว่าเราต้องซื้อตัวกระจาย Wi-Fi ของทาง Nanlite นะครับเราก็สามารถที่จะเอาไฟของ Nanlite Forza เนี่ยหลายๆตัวมาอยู่ในตัวกระจาย Wi-Fi ได้แล้วเราก็ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ กดไปอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนภาษา ก็จะมีพวกภาษาจีนนะครับ ภาษาอังกฤษอ่ามี สอง ภาษาเอง กดอีกทีนึงนะครับ ก็จะเป็น Vision Firmware นะครับ ก็คือเอ่อเวอร์ชันของ Firmware ตอนนี้เราอยู่ที่เวอร์ชันเท่าไหร่ กดมาอีกทีหนึ่งมันก็จะวนกลับมาที่เดิมนะครับ ก็คือ Effect และนี่นะครับคือเมนูต่างๆ ที่เขามีมาให้อยู่ในตัว Forza หกสิบ บี ตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวไฟ Nanlite Forza หกสิบ บี ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นไฟที่อเนกประสงค์จริงๆนะครับ ก็ใครที่ถ่าย Product Review ต่างๆนะครับ แล้วต้องการไฟที่สามารถเปลี่ยนค่าอุณหภูมิของแสงได้นะครับ ตัว Forza หกสิบ บี เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เหมาะมากๆเลย ก็ขอขอบคุณนะครับทาง Nanlite Thailand by ซี โอ บี Media นะครับ ที่ส่งตัว Forza หกสิบ บี ตัวนี้นะครับ มาให้ผมลองเล่นแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกัน ส่วนคลิปหน้าเราจะมีไฟสตูดิโอตัวไหนของทาง Nanlite เนี่ยมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีก ติดตามชมกันในคลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ